ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้มีจิตใฝ่ในธรรม ทุกๆท่าน เราแต่ละคน ที่ใช้ชีวิตกันมาอย่างยาวนานบนโลกใบนี้ ต่างก็ต้องเคยได้ยินคำว่าตายทั้งเป็นกันมาบ้าง เมื่อเราได้ยินคำว่าตายทั้งเป็น เราหมายถึงอะไร หลายๆคนเข้าใจว่าคนที่ตายทั้งเป็นเนี่ย คือคนที่มีความทุกข์หนัก เช่นแม่สูญเสียลูกอันเป็นที่รัก ภรรยาสามี ที่เลือกคู่ชีวิตผิดพลาด หรือสูญเสียเงินทองทรัพย์สินกิจการล้มละลาย เวลาที่เราต้องพบเจอกับเหตุการณ์แย่ๆเหล่านี้ เราก็จะมักบอกกับคนอื่นว่า ชีวิตของฉันเหมือนตายแล้วทั้งเป็น นี่ก็คือความหมาย ของคำว่าตายทั้งเป็นตามความเข้าใจของผู้คนส่วนใหญ่ แต่ทางพุทธศาสนาล่ะ อะไรคือสิ่งที่เรียกว่า ตายทั้งเป็น ความตาย ของพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธองค์ท่านได้แบ่ง แยกออกเป็นสองแบบ แบบแรกก็คือการตายแบบ ตายเน่าเข้าโลง ความตายทางเนื้อหนังเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่เราแต่ละคนจะต้องพบเจอ ซึ่งไม่มีใครสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ นี่คือความนี่คือความตายแบบที่หนึ่ง ส่วนความตายแบบที่สอง ก็คือตายจากความเป็นมนุษย์ ตายจากคุณธรรมความดี พระพุทธองค์ท่านทรงเรียกคนที่ตายจากคุณธรรมเหล่านี้ ว่าตายทั้งเป็น หรือโมฆะบุรุษนั่นเอง ซึ่งหมายถึงบุคคล ที่ถึงแม้จะมีลมหายใจอยู่ แต่ก็เหมือนกับว่าเขาได้ตายไปแล้ว เพราะหาคุณค่า หาคุณประโยชน์แก่โลกนี้ไม่ได้ นี่คือความตายในพุทธศาสนา แบบที่สอง ตายทางจิตใจ ทีนี้ความตายทางกายเนี่ย เราพูดกันมาเยอะแล้ว ซึ่งวันนี้อาตมาจะไม่พูดถึง แต่จะพูดถึงเรื่องความตายทางจิตบ้าง ว่าอะไรเรียกว่าการมีชีวิตอยู่ที่เหมือนกับตายไปแล้ว อะไรคือการตายทั้งเป็น นี่คือสิ่งที่เราจะพูดถึงกัน ในวันนี้ ตายทั้งเป็นเนี่ย หมายถึงบุคคลที่มีร่างกาย แต่ไร้จิตสำนึกในการเป็นมนุษย์ ในสมัยพุทธกาล บุคคลที่มีความเห็นผิด บุคคลที่มีจิตถูกมิจฉาทิฏฐิครอบงำ บุคคลที่มีความหลงผิดคิดชั่ว ทำตัวเป็นภัยสังคม บุคคลเหล่านี้ พระพุทธองค์ท่านทรงเรียกว่าโมฆะบุรุษ หมายถึงบุคคลที่มีชีวิตอยู่ก็เหมือนตายไปแล้ว เพราะเป็นบุคคลที่พัฒนาไม่ได้ เอาดีไม่ได้ หรือจะเรียกเป็นภาษาธรรมะว่าปัทะปรมะ เป็นเหมือนบัวใต้โคลนนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าตายทั้งเป็นในพุทธศาสนา ก็คือมีชีวิตอยู่แต่ไม่มีประโยชน์ ไร้ค่า เพราะว่าเรามีความเห็นผิด ทีนี้มาเข้าประเด็นสำคัญ ว่าอะไรที่จะทำให้เรากลายเป็นคนตายทั้งเป็น สิ่งที่จะทำให้เรากลายเป็นคนตายทั้งเป็น นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดนี่แหละ ที่จะทำให้เราเป็นคนไร้ค่า ความเห็นผิดนี่แหละ ที่จะทำให้เราเป็นโมฆะบุรุษ นี่คือสิ่งที่เราแต่ละคน ควรพิจารณาให้ดี ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเป็นหนึ่งในคนที่ตายทั้งเป็น มิจฉาทิฏฐิเนี่ยก็คือความเห็นผิด บุคคลใดมีความเห็นผิด บุคคลนั้นก็จะมีความความคิดที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง มิจฉาทิฏฐิหรือว่าความเห็นผิดเนี่ยมันจะทำให้เราแต่ละคนเนี่ยตายจากคุณธรรมความเป็นมนุษย์ แล้วอะไรคือมิจฉาทิฏฐิ ที่จะทำให้ชีวิตของเราไร้ค่าล่ะ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนให้เราเห็นว่า ความเห็นผิดที่จะทำให้ชีวิตของเราไร้ค่า นั่นก็คือความเห็นผิดในเรื่องของกรรม ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ความเห็นผิดเช่นนี้ มันจะทำให้เราตายจากคุณธรรมความดี มันจะทำให้ชีวิตของเราไร้ค่าและเป็นภัยกับบุคคลอื่น คนที่ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม คือคนที่จะพัฒนาชีวิตให้ดีได้ยาก หากเราไม่เชื่อว่าการกระทำที่ถูกต้องเนี่ยเป็นเหตุแห่งความสุข หากเราไม่เชื่อในการทำความดี ว่าเป็นเหตุที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญ หากเราไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้ เราก็จะใช้ชีวิตคิดชั่วมัวเมาไปวันๆแล้วเราจะพัฒนาชีวิต ให้เกิดคุณประโยชน์แก่โลกนี้ได้ยังไง นี่คือความเห็นผิดข้อแรก ที่จะทำให้เราตายทั้งเป็น ความเห็นผิดอีกประการหนึ่ง ที่จะทำให้ชีวิตของเราไร้ค่า นั่นก็คือความเห็นผิดเรื่องการอ้อนวอนขอผลดลบันดาล บุคคลเป็นอันมากในโลกนี้เมื่อถูกความกลัวครอบงำแล้ว บุคคลผู้มีจิตอันเป็นมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้นต่างก็พากันอ้อนวอนต่อทวยเทพ อ้อนวอนต่อผีสางนางไม้ อ้อนวอนขอผลดลบันดาลจากสัตว์เดรัจฉานอันมีนาคและจอมปลวกเป็นต้น ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง นี่คือความเห็นผิด นี่คือชีวิตที่ไม่สามารถพัฒนาได้ การหวังผลดลบันดาล คือการกระทำของคนโง่เขลา ที่ตั้งความหวังเอาไว้ผิด จึงมีชีวิตที่ไม่พัฒนา นี่แหละ คือคนที่ตายทั้งเป็น ตามความหมายของพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย จดจำเอาไว้ว่า ชีวิตจะไร้คุณค่าถ้าเราหวังแต่จะพึ่งพาคนอื่น นี่คือความเห็นผิด ที่จะทำให้เรา ตายทั้งเป็น ประการที่สอง สิ่งที่จะทำให้เราตายทั้งเป็นประการสุดท้าย นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าอบายมุข อบายมุขเนี่ยคือปากทางแห่งความเสื่อม อบายมุขคือสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความตายจากดีความตายจากความดีงาม อบายมุขเนี่ย มันคือสิ่งที่จะทำให้เราตายจากความดีงาม คนที่มีความทุกข์ นั่นเป็นเพราะว่าเขาใช้ชีวิตจมปลักติดอยู่กับอบายมุขในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการคบคนชั่วเป็นมิตร เที่ยวเสเพลผับบาร์ ติดสิ่งเสพติดเหล้ายา หรือว่าหลงบ้าไปกับการพนัน บางคนก็ใช้ชีวิตไปวันๆ กับการปรนเปรอกิเลสให้แก่ตัวเอง ทั้งหมดเหล่านี้ ก็คือสาเหตุหลักๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าตายทั้งเป็น นี่ก็คือสามสิ่ง ที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความตายทั้งเป็น เมื่อท่านทั้งหลายได้รู้ถึงความจริงในสิ่งเหล่านี้แล้ว เราควรพิจารณาตัวของเราเองว่า บัดนี้เรามีชีวิตอยู่เป็นปกติ หรือว่าเรากำลังตายทั้งเป็นกันแน่ ซึ่งชีวิตของเราที่ดำรงอยู่นี้ เราสามารถเลือกได้ ว่าจะอยู่อย่างมีค่า หรือว่าจะอยู่อย่างไร้ค่า เราเลือกได้ คนเราเนี่ย หากปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอำนาจกิเลส เราจะรู้สึกไร้ค่ากับการดำรงชีวิต เมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตของเราไร้ค่า สิ่งที่ติดตามมา นั่นก็คือการทำร้ายตัวเองเพื่อประชดชีวิต เมื่อเราไม่เห็นค่า ในตัวเราเอง เมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตของเราไร้ค่า เราจึงทำร้ายตัวเองด้วยการประชดชีวิต เมื่อเรามีจิตใจ ที่ทำร้ายได้แม้กระทั่งตัวของเราเอง การทำร้ายคนอื่น มันจึงไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะทำ <coughs> และสุดท้ายเราจะกลายเป็นคนที่หายใจทิ้งไปวันๆ มีร่างกาย มีลมหายใจ แต่จิตใจตายไปแล้ว ตายจากคุณงามความดี นี่แหละที่เรียกว่าตายทั้งเป็น ถ้าเราพิจารณากันตามหลักของพุทธศาสนา เราจะเห็นความจริงอันสูงสุด ที่พระพุทธองค์ ท่านทรงตรัสสอน นั่นก็คือเรื่องทำอย่างไร ให้เราเข้าถึงชีวิตที่ไม่ตาย การเหนือพ้นความตาย คือเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา เหมือนที่เราแต่ละคน ต่างก็เคยเรียนรู้และเข้าใจกันดีว่า พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้สิ่งที่เรียกว่าอมตะธรรม อมตะธรรมเนี่ยคือธรรมที่ทำให้เรานั้นไม่ตาย ธรรมะที่จะนำพาจิตใจของเราไปสู่ความเป็นอมตะ ธรรมะที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความอิสระ เหนือพ้นจากการเวียนเตเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าอมตะธรรม อมตะธรรมที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด เป็นเส้นทางอันประเสริฐ ที่พระพุทธองค์ท่านทรงนำเอามาบอกสอน ให้เรามีชีวิตจิตใจ ที่เหนือพ้นจากความตายนั่นเอง เหนือพ้นจากความตายในที่นี้หมายถึง เหนือพ้นจากการตายทั้งเป็น เหนือพ้นจากการเป็นโมฆะบุรุษ ผู้มีชีวิตไร้ค่านั่นเอง มรรคมีองค์แปดเนี่ย คือแนวทางการใช้ชีวิต ให้เกิดคุณค่าสูงสุด ในการมีชีวิตอยู่ของคนเราแต่ละคน ศีลสมาธิและปัญญา คือแนวทางเพื่อไปให้ถึงอมตะธรรม ที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ คนมากมายในโลกใบนี้ ร่างกายหายใจอยู่ แต่จิตใจได้ตายไปแล้ว ตายจากความดีงาม บุคคลเหล่านั้น เขายอมตนเป็นทาสกิเลส เบียดเบียนแย่งชิง แก่งแย่งแข่งขัน อิจฉาริษยา ขัดแข้งขัดขากัน เพราะทนเห็นคนอื่น ได้ดีมีสุขมากกว่าตนไม่ได้ ซึ่งจะว่าไปแล้ว มนุษย์เราเป็นอันมาก ก็ไม่ต่างอะไรกับไก่ในเล้า ที่จิกตีกันเพื่อแย่งชิงข้าวเปลือก จิกตีกันแย่งชิงกันเป็นใหญ่ อยู่ในเล้าเล็กๆหมกจมอยู่ในสุ่มครอบแห่งความทุกข์ ที่หลงเข้าใจผิดคิดว่าความสุข นี่แหละคือชีวิตที่ตายทั้งเป็น แล้วอะไรล่ะ ที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความมีค่า มีคุณประโยชน์ให้กับโลก หากเราพิจารณาดีๆ เราจะเห็นว่า มีเพียงแค่สติเท่านั้น ที่จะนำพาเราออกมาจากความไร้ค่าได้ สติคืออมตะธรรม สติคือสิ่งที่ทำให้พญามัจจุราชเนี่ยมองเราไม่เห็น การพัฒนาสติให้รู้เท่าทันกิเลสร้าย คือการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง อยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็น เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ติดตามรับฟังมาจนถึงบัดนี้ ก็ขอให้เรา พิจารณาดูตัวของเราเอง ว่าเรานั้นมีชีวิตอยู่จริงๆหรือไม่ หรือเราตายทั้งเป็นไปแล้ว เรายังมีความเชื่อผิดๆอยู่หรือไม่ เรายังหวังผลดลบันดาลอยู่หรือเปล่า เรายังหมกจม อยู่กับอบายมุข อยู่หรือไม่ เราละความชั่ว เราประพฤติชอบ เราดำรงชีวิตอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมหรือเปล่า และสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่จะชี้วัดความเป็นมนุษย์ของเราแต่ละคน นี่คือสิ่งที่เราควรพิจารณาดูตัวเราเองบ่อยๆ หากไม่เช่นนั้นแล้ว เราจะตายทั้งเป็น เราจะกลายเป็นคนที่มีลมหายใจแต่ไร้สติปัญญา นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าตายทั้งเป็น ในความหมายของพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น อาตมาก็หวังว่าการแสดงธรรมในวันนี้ จะทำให้ ทุกๆท่านเข้าใจถึงสิ่งที่เรียกว่าตายทั้งเป็น ว่าแท้ที่จริงแล้วคำว่าตายทั้งเป็นเนี่ยหมายถึง การที่เรามีชีวิตอยู่ แต่ไม่ประกอบด้วยสติปัญญา การที่เราดำรงชีวิตอยู่โดยเป็นทาสกิเลส ไม่พัฒนาชีวิตของเรา ให้เจริญด้วยคุณธรรม นั่นคือความตายทั้งเป็น ที่เรา ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน นี่คือความหมายของพุทธศาสนาเกี่ยวกับการตายทั้งเป็น บัดนี้ก็ถึงเวลาสมควร สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงหายใจด้วยสติ มีจิตที่ตื่นเบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้ที่มีชีวิต อยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็น ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญธรรม